เอา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที วันนี้ก็เป็นวัน ดีอีกวันหนึ่งสำหรับผู้สนใจ ในธรรมผู้สนใจในธรรมะภาคปฏิบัติ ผู้แสวงหาความหลุดพ้นผู้แสวงหาความพ้นทุกข์ผู้แสวงหาความ สุข สุขทางใจ จะเรียกว่าอะไรก็คือการพัฒนาการยกระดับจิตใจของตนเองขึ้นให้จากพ้นจากลม จากหลุมของกิเลส กิเลสตัวใหญ่ตัวน้อย ยกยกขึ้นยกขึ้นถ้าไม่ยกมันก็จะจมอยู่กับที่ การปฏิบัติธรรมการรักษาศีลการปฏิบัติธรรมจึงเป็นการยกระดับตัวเองขึ้นแม้จะขึ้นทีละเล็กทีละน้อยก็ยังดีกว่าอยู่กับที่ หรือจะจมลงไปเพิ่มเติมเข้าไปอีกนี้จึงเป็นข้อดีของผู้ที่รัก ของผู้ที่ชอบการปฏิบัติธรรมผู้รักธรรมย่อมเจริญผู้ชังธรรมย่อมเสื่อม ยิ่งเป็น พุทธศาสนิกชนผู้ได้ศึกษา พระธรรมคำสอนผู้ได้ศึกษาหลักศาสนาหลักศาสนธรรมก็ยิ่งต้องเข้มงวดเข้าไปอีกสัก แต่ว่าศึกษาสักแต่ว่าเรียนสักแต่ว่ารู้อย่างเดียวก็ยังไม่เกิดผลเปรียบเสมือนการเขียนแปลนบ้านแบบบ้านผังบ้านการ เปรียบเสมือนการเขียนแบบแปลนการทำภาพจำลองขึ้นมาอะไรต่างๆขึ้นมายังไม่ได้เกิดผลยังไม่มีให้สัมผัสได้สิบปากว่ายังไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นก็ยังไม่เท่ามือคลำนี่ก็เป็น เรื่องราวเดียวกันกับการปฏิบัติธรรม สิบ ปากพูดก็ยังสู้ปฏิบัติไม่ได้ให้มันเกิดผลไม่ได้อาจจะพูดดีแค่ไหนจะปาจาสุภาษิตกล่าวดีแค่ไหนพูดได้ดีแค่ไหนแต่ถ้ายังทำไม่ได้ก็ยังเปรียบเสมือนกับดอกไม้สวยแต่ไม่มีกลิ่นหอม อันนี้ก็ไม่ได้ต่างกันการปฏิบัติธรรมจึงไม่ได้อยู่ที่คำพูดคำจาหรือการแสดงออกท่าทีกิริยาอาการในภายนอกแต่ก็คือผลจากการปฏิบัติ ขึ้นภายในจิตในใจขึ้นมากลายเป็นธรรมขึ้นมาในจิตในใจสิ่งนั้นจึงจะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติเป็นผลจากการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงการปฏิบัติธรรมก็มีหลายขั้นหลายตอนมีหลายเรื่องหลายราวมีหลายบทหลายบาท ตั้งแต่ หลักธรรมเบื้องต้นหากเราไล่ตามนวโกวาทตามหมวดที่หนึ่งที่สองไปเรื่อยๆหมวดสองว่ายังไง หิริโอตปะเริ่มไปตั้งแต่เนี่ยความเกรงกลัวต่อบาปทุกวันนี้ไม่ค่อยมีความละอายต่อการกระทำบาปคิดละอายต่อการกระทำบาปคิดละอายต่อการละเมิดศีลละเมิดธรรม คิด มีความละอายละอายแก่ใจตัวเองทุกวันนี้คำว่าละอาย ไม่ค่อยมีในสังคมเราทุกวันนี้สังคม พุทธทุกวันนี้สังคมไทยทุกวันนี้ไม่มีคำว่าละอายละอายต่อการกระทำบาปละอายต่อการกระทำไม่ดีละอายต่อการกระทำชั่ว ถ้ามาวัดก็มาเมื่อวานนี้มาสองคนวันนี้ก็มาสามสี่คน อันนี้ก็ บอกถึง อีกได้หลายอย่างในภาพใน การเห็น ของเราว่าเป็นอะไรเป็นยังไง ความเกรงกลัวต่อบาปอีก เมื่อก่อนสมัยก่อนยังมีคำว่า เกรงกลัวเกรงกลัวต่อบาปกลัวบาปอันนี้ก็กลัวบาปจะเอาอันนั้นอันนี้ไปวัดไปวาก็กลัวบาปจะไปเอา ของเอาผลไม้เอาอะไร ของวัดก็กลัวบาป ต้องขอขอนี่เด้ออันนี้คือขอ ไม่รู้ขอใคร ขอไม่อยากจะ อยู่ในอาการของขโมยถ้าแอบเอาซ่อนเอามันก็จะเป็นขโมยอันนั้นก็ทุกวันนี้มันไม่มีอะไรที่ฉกฉวยเอาได้หยิบฉวยเอาได้หรือว่า เอาโดยที่ของเจ้าของเขาไม่ยินยอมให้ก็มีก็มีหลายอย่างเข้ามาจนกลายเป็นการทุจริตการคอร์รัปชันการอยู่ในวงราชการการเมืองการผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองก็กลายเป็นยินยอมพร้อมใจกันยินดีกันอันนี้ก็หลักคำง่ายๆความมี หิริความมีความ ละอายต่อการกระทำชั่วอยู่ในจิตในใจมันไม่มีมันไม่ โผล่ขึ้นมันให้กิเลสมาบดมาบังหมดความโลภมันมาทับมาถมกันความ อยากมันมาทับมาถมความโกรธมันมาทับมาถมกันความหลงมาทับมาถมเข้าไปอีกทำให้ลืมสิ่งดีๆลืมฐานะดีๆลืมหลักธรรมคำสอนดีๆกลายเป็นละเลยไป ข้ามไปมองข้ามไปว่าสิ่งดีๆเหล่านี้ธรรมะเหล่านี้พุทธศาสนาพุทธศาสนธรรมศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงไม่มีความหมายไม่ใช่ว่าศาสนธรรมเสื่อมลงแต่ว่าคนเสื่อมลงจากศาสนธรรมคำสอน คนห่างเหินออกจากศาสนธรรมคำสอนก็เปรียบเสมือน หมามันสกปรกแล้วก็เอาน้ำไปอาบให้น้ำก็เหมือนธรรมะไปชำระจิตใจสกปรกของหมาหมามันก็ไม่ยอมรับมันก็สลัดขนมันหนีก็สลัดขนหนีแล้วก็วิ่งหนีไปอันนี้ก็ไม่ได้ต่างกันทุกวันนี้มันก็จะเป็นอย่างนั้นธรรมก็อยู่ส่วนธรรมท่านบาทหลวงปู่มั่นท่านบอกว่าธรรมก็อยู่ส่วนธรรมคนก็อยู่ส่วนคนคนไม่สนใจธรรมธรรมก็ไม่สนใจคนหลักธรรมคำสอนศาสนธรรมคำสอนก็คือหลักเหตุหลักผลคนไม่สนใจเรื่องเหตุเรื่องผลเอาความพึงพอใจเอาความชอบใจเอาความตามใจตัวเองตัวเองชอบใจอย่างนั้นก็อันนี้ละดีอันนี้นี่ดีกลายเป็นหอบเพลิงทุกข์มาเผาตัวเองหอบเพลิงกิเลสมาเผาตัวเองให้เร่าร้อนให้วิ่งแส่สายไปตามเรื่องของกิเลสกิเลสมันจะผลักไส เราไปตามความอยากของมัน เราอยากอันนั้นอันนี้มีแต่กิเลสมันผลักไสมันอยากมันดึงดันให้เราเกิดความอยากเกิดความ โลภเกิดความโกรธเกิดความหลงอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของกิเลสกิเลสที่จะ ผลักดันให้จิตใจคนเร่าร้อนไปสังคมก็เลยมีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ฟืนแต่ไฟหันหน้าเข้าหากันการจะมาพักสู่ความสงบการจะมาพักทำดีทำดีโดยการ สวดมนต์ภาวนา ทำดีโดยการทำจิตให้สงบ อันนี้ไม่ได้ทำให้คนอื่นคนอื่นก็ทำให้เราไม่ได้ความทำจิตให้สงบนี่ก็ต้องทำด้วยตัวเองตัวเองทำถึง ได้ตัวเองไม่ทำมันก็ไม่ได้เปรียบเสมือนการรับประทานอาหารการทานข้าวทานน้ำต่างๆถ้าตัวเองไม่ดื่มไม่กินไม่ทานเอาเองแล้วมันจะอิ่มได้อย่างไรอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นนามธรรมการปฏิบัติธรรมความสุขในธรรมความสงบในธรรมความ เกิดสมาธิ ธรรมต่างๆมันก็ต้องเกิดขึ้นจากตัวเองถ้าตัวเองไม่ทำแล้วจะเกิดขึ้นได้อย่างไรมันไม่มีเหตุมันไม่มีผลอันนี้ก็มี มาให้เล่ามาให้พูดจาต่างๆความไม่มีเหตุไม่มีผลแล้วจะเกิดขึ้นได้มาได้ยังไงมันต้องมีประกอบด้วยเหตุประกอบด้วยผลต่างๆถ้าไม่มีเหตุมันก็ไม่มี ผลขึ้นมาถ้าอยากจะได้ผลก็ต้องประกอบเหตุขึ้นมาถ้าไม่ปลูก ต้นมะม่วงแล้วอยากจะได้แต่ผลมะม่วงมันก็ไม่เกิดให้หล่นลงมาให้ไปยืนรอเอาให้ต้นนั้นต้นนี้มันหล่นมาให้เรามันก็ไม่เป็นมะม่วงเราต้องปลูกมะม่วงก่อนเราถึงจะได้กินมะม่วงเราถึงจะได้รับประทานมะม่วง ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเราอยากจะได้สมาธิอันนั้นอันนี้เราอยากจะได้ธรรมะข้อนั้นข้อนี้เกิดขึ้นในจิตในใจเราถ้าเราไม่ฝืนไม่ดึง ตัวออกจากกิเลสยังกอดกิเลสอยู่แน่นมันก็ไม่เกิดธรรมะขึ้นมาถ้าเรายังไม่ อยากจะมานั่งสมาธิก็นอนอยู่ที่บ้านไปเฝ้าวงไฮโลไปเฝ้า ฝูงยาบ้ายากัญชายาบ้าไปสูบ กัญชายาบ้าไปมัวเมาอยู่กับเหล้ายาสุรานารีอะไรต่างๆคลุกเคล้าอยู่กับ โลกียะต่างๆแล้วบอกว่าอยากจะได้สมาธิขั้นนั้นขั้นนี้มันก็มันไม่ประกอบด้วยเหตุด้วยผลอันนี้ก็เป็นหลักธรรมหลักศาสนาหลักธรรมศาสนธรรมท่านว่าอย่างนั้นถ้ามีเหตุอย่างนี้มันก็เป็นไปอย่างนี้ ถ้าไม่มีเหตุมันก็ไม่มีผล เรื่องอะไรต่างๆมันก็ไม่ต่างกันไม่ได้ต่างกันน้อมมาใส่ตัวเองได้เห็นได้รู้ได้ยินได้ฟังตัวนั้นตัวนี้ก็โอปนยิโกได้เห็นที่นั่นที่นี่โอ้มันอย่างนี้มันไม่ดีอย่างนี้มันจะเป็นทุกข์อันนั้นอันนี้เรารู้เราเห็นแล้วนั่นก็ เล็งเห็นผลมันแล้วถ้าเรามาทำมันก็ไม่ได้ต่างจากที่เราเห็น ถ้ามาเรามาทำมันก็ไม่ได้ต่างจากที่เราได้ยินได้ฟัง เขาฆ่ากันเขาต่อสู้รบปรบมือกัน มันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจมันจะเกิดอันนั้นอันนี้ขึ้นเราก็รู้อยู่แล้วรู้ผลของมันอยู่แล้วถ้าเรา ไปทำตามเขามันก็จะเป็นตามอันนั้นแหละอันนี้ ความทุกข์อันนั้นความเดือดร้อนเรื่องนั้นเรื่องนี้ขาดแคลนที่อยู่อาศัยพ่อแม่พี่น้อง พลัดพรากจากกันไปสิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกว่าเป็นทุกข์นอกจากที่ทุกข์ประจำตัวทุกข์ อันเกิดจากความแก่ของเราทุกข์จากความเจ็บของเราทุกข์จากความตายของเราแล้วก็ยังมาทุกข์กับเรื่องต่างๆที่มันเราไม่ได้ ทำไม่ได้สร้างขึ้นมามันก็ ทับถมกันเข้ามาอีกเติมกันเข้ามาอีกแทนที่จะมีแต่ทุกข์ภายในใจอย่างเดียวกลายเป็นทุกข์ภายนอกทับถมเข้ามาทับถมเข้ามาอย่างนี้ เราจะไปหลบอยู่ที่ไหนเราจะไปซ่อนอยู่ที่ไหนมันก็มีที่เดียวนี่แหละที่พระพุทธเจ้าพาทำครูบาอาจารย์พาทำหลวงปู่หลวงตาพาประพฤติปฏิบัติมาก็คือ ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธแลเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้านี่ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมก็เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของพระเจ้าข้าพเจ้าเหมือนกัน ที่พึ่ง อื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้านี่ที่พึ่งอันนี้ไม่ใช่ว่าที่พึ่งอยู่พึ่งกินแต่เป็นที่พึ่งทางใจที่พึ่งทางหลักจิตหลักใจเราต้อง น้อมใจให้ไปเป็นตามที่พึ่งของพระพุทธเจ้าท่านพาทำยังไงท่านเขียนท่านบอกไว้มีบันทึกมีอะไรขึ้นมากันหลงกันลืมกัน ให้คนนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อเผยแพร่ออกไปบางคนก็จำได้ไม่หมดเรียกว่าพระไตรปิฎกจารึกพระธรรมคำสอนหลักธรรมคำสอนจารึกหลักเหตุหลักผลตรงนั้นไว้ที่พระไตรปิฎกไว้ที่นั่นที่นี่ ก็มีพระสงฆ์พาประพฤติปฏิบัติตามพาดำเนินตามที่ถูกต้องด้วยนะไม่ใช่พระสงฆ์ ทำนอกรีตนอกธรรมนอกครรลองของธรรมกลายเป็น ประพฤติค้านของคำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าหลักศาสนธรรมศีลท่านห้ามอย่างนี้ก็บอกว่าทำได้ อันนี้ทำไม่ได้ก็ท่านห้ามว่าไม่ให้ทำก็ทำท่านไม่ได้ห้ามก็ไปห้ามเอาเอง ท่านบอกว่ามีศีลเท่านั้นเท่านี้ข้อนี้เป็นศีลของพระเป็นพระวินัยของพระก็ไปตีความว่าเป็น เข้าข้างกิเลสตัวเอง กิเลสตัวเองชอบใจอย่างนี้ก็ไปตีความอย่างนี้ตีความเข้าข้างกิเลสตัวเองก็กลายเป็นเพิกถอนสิ่งพระพุทธเจ้าบัญญัติ แล้วก็ เพิ่มเติมสิ่งที่ไม่มีในพุทธบัญญัติท่านบัญญัติว่าอย่างนี้ ไปเพิกถอนไว้แล้วไปเพิ่มเติมสิ่งใหม่เข้าไปอันนี้ กลายเป็นนักบวชกลายเป็นนักปฏิบัติทำนอกรีตนอกศาสนาไปถ้าเป็นพระก็เป็นพระ นอกศาสนาหรือว่าจะเรียกว่าสมัยก่อนก็คือเขาเรียกว่าเทวทัตเป็นเทวทัตไม่ใช่ พระพุทธเจ้าแล้วลูก ลูกศิษย์เทวทัตถ้าเราเป็น เข้าข่ายอย่างนั้นเขาก็จะเรียกว่าลูกศิษย์เทวทัต ทุกวันนี้ไม่มีใครพูดถึงเทวทัตแล้วมันก็หลงลืมกันไปเลยเถิดกันไป พุทธประวัติอะไรแทนที่จะศึกษาแทนที่จะนำมาเป็นหลักธรรมคำสอนก็เอาเรื่องราวของตัวเองมาเป็นศาสดาเองมาเป็นผู้นำเองก็เลยกลายเป็นมั่วเข้าไปหมดเป็นเทวทัตเป็นเดียรถีเป็นอลัชชีชั่วอลัชชีผู้ประพฤติปฏิบัติชั่วไม่เป็นไปตามตำนองคองธรรมของพระพุทธเจ้าของ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พาประพฤติปฏิบัติไว้ที่วางรากฐานไว้ก็กลายเป็น อลัชชีเป็นอะไรไปเนี่ยเราอยู่ตรงนี้เราก็พึงสำเนียกไว้ตอนนี้เราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าหรือเป็นลูกศิษย์ของ เทวทัตอันนี้มาประพฤติปฏิบัติน้อมใส่ตัวเองเอามาเตือนตัวเองอยู่เรื่อยๆอันนี้มาทำเป็นคติเป็นข้อคิดเป็นเตือนใจข้อคิดข้อเตือนใจบางคนก็ใช้ รูปจำลองของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้อยคอแขวนคอหรือว่าพกติดตัวหรือว่าเอากราบไหว้บูชาอันนี้เพื่อระลึกนึกถึง หลักธรรมคำสอนหรือว่าพระคุณของท่านที่ท่านได้นำมาเผยแผ่มาบอกมากล่าวมาสอนไว้ว่าทางแบบนี้คือทางพ้นทุกข์ทางพ้นทุกข์มีอะไรมีตั้งแต่อะไรสัมมาทิฏฐิให้รู้จักบาปรู้จักบุญนี่แหละรู้จักละอายเกรงกลัวต่อการกระทำบาปรู้จักละอายต่อการกระทำบาปรู้จักเกรงกลัวต่อการกระทำบาปรู้จัก กลัวผลของบาปที่เราทำลงไปแล้วอันนี้ให้รู้จักกลัวถ้าไม่รู้จักกลัวมันก็ไม่เข้ามาสู่ทางสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันต้องเห็นเข้ามาตรงนี้ก่อนมันถึงจะขยับเติมเพิ่มเติมขึ้นไป สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมา กัมมันโตสัมมาวายาโมไล่เข้าไป สัมมาต่างๆต้องเป็นสัมมาถ้าเป็นตรงข้ามก็เป็นมิจฉามิจฉาทิฏฐิมิจฉากัมมันโตมิจฉาอาชีโวมิจฉากัมมันโตว่าเข้าไปการงานการงานชอบ ทำจิต ตั้งตนไว้ชอบดำริชอบการคิดการดำริก็กลายเป็นธรรมขึ้นมาได้การคิด อยากพัฒนาตัวตนขึ้นมาอยาก ทำนั่นทำนี้อันนี้เป็นความคิดเป็นความดำริดำริชอบต่อไปก็เป็นการงานชอบการประพฤติปฏิบัติตามหลักศาสนธรรมคำสอนตามหน้าที่ของตัวเองตามฆราวาสญาติโยมเต็มไปด้วยศีลมีศีลอยู่คำ ศีลห้าศีลแปดศีลอะไรก็กำหนดลงไปอันนี้ก็เป็นการงานชอบพึงกิจที่พึงทำงานที่พึงกระทำงานที่พึง ทำให้ดีขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปก็เป็นการขัดเกลากิเลสเป็นการขัด ขัดใจทั้งขัดขัดขัดเกลาหรือว่าขัด ขัดถูเช็ดถูกิเลสออกจากจิตจากใจด้วยศีลนี่แหละด้วยศีลด้วยธรรมธรรม ธรรมะภาคปฏิบัติเอาศีลมาปฏิบัติมาชำระจิตใจอันนั้นมันเป็นอย่างนี้อันนี้มันเป็นอย่างนั้นเติมไปด้วยธรรมะข้อปฏิบัติเข้าไปสัมมาสติสุดท้ายก็สัมมาสมาธิฝึกสติการฝึกสติให้มันเป็นสัมมาสติจิตใจจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกจิต สติจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกจิตก็บริกรรมพุทโธพุทโธอยู่เรื่อยๆไม่ให้สอแส่สายไม่ให้แวะวอกแวกไปที่นั่นที่นี่ ทำไปเรื่อยๆอันนี้ผูกสติผูกจิตไว้กับสติกับลมหายใจ นับนับลมหายใจเหมือน เชือกจูงวัวมันจะเดินไปไหนก็จูงมันไปจับมันไปจับมัน ไม่ปล่อยเชือกมันไป สติกับจิตไปด้วยกันแนบไปด้วยกันไปไหนไปด้วยแต่ว่าไม่ปล่อยให้มันไปถ้ามันไปมันก็จะฟุ้งซ่านไปเรื่อยโดยที่เผลอเลอสติได้ง่ายท่านจึงให้นับอยู่ที่ลมหายใจให้จิตมันนิ่งอยู่ นิ่งอยู่กับตัวนี้รู้อยู่กับสิ่งนี้ไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องแส่สายไปไหนไม่ต้องวอกแวกไปไหนมันจึงจะเป็นสัมมาสติสุดท้ายก็คือสัมมาสมาธิมรรคมีองค์แปดจบลงที่สัมมาสมาธิก่อนที่จะก้าวไปสู่ขั้นปัญญาก็อยู่ที่สัมมาสมาธิแต่เราได้ยินได้ฟังเราสวดได้เรา ภาวนาท่องบนได้น้อยคนที่จะ เกิดเพราะว่าไม่ได้นำมาปฏิบัติไม่ได้นำมาสู่ภาคปฏิบัติปฏิบัติธรรมที่บอกว่าปฏิบัติธรรมผู้รักธรรมย่อมเจริญมันเจริญเพราะผลของการปฏิบัติไม่ใช่เจริญเพราะปากพูดเพราะคำพูดเพราะวาจาพูดอวดอุตริเอาว่าตัวเองอันนั้นอันนี้กลายเป็น กิเลสเข้ามาแสดงลวดลายมากกว่าที่จะเป็นธรรมเข้ามาแสดงลวดลายในจิตในใจของตนพวกเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมก็ขอให้เป็นธรรมอย่าให้มันเป็นกิเลสอย่าให้มันเป็นการประพฤติกิเลสฆราวาสญาติโยมก็ปฏิบัติธรรมได้มรรคมีองค์แปดไม่ได้บอกว่าให้พระทำอย่างเดียวญาติโยมก็ทำได้ถ้าบอกว่าให้เฉพาะพระทำมันก็กลายเป็นไม่ใช่อากาลิโกธรรมะเป็นอากาลิโกไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นเพศไหนเพศนักบวชหรือว่าเพศฆราวาสทำได้หมดอากาลิโกอากา อากาลิกธรรมธรรมที่เป็นอากาลิโกอากาลิกะแปลว่าไม่มีกาลไม่มีเวลาไม่มีเพศไม่มี วัยแต่เพศไหนวัยไหนจะวัยเด็กวัยผู้ใหญ่ทำได้หมด ยิ่งมี สื่อต่างๆทุกวันนี้ยิ่งทำได้ง่ายเข้าไปอีกเข้าไปฟัง เทศนาทำคำสอนอันนั้นอันนี้อันนี้เอามาประกอบเข้าไปมาเป็นคติมาเป็นข้อเตือนใจได้หมดทุกอย่างถ้า อยู่ในอาการอย่างนี้ต่อเนื่องไปทุกวันทุกวันเนี่ยความเจริญทางจิตทางใจมันก็เกิดขึ้นมันเจริญเพราะว่ากิเลสมันลดน้อยถอยลงมันดับลงไปมัน ถูกกดไว้เหมือนหินทับหญ้าไว้เอาหินทับหญ้าไว้มันก็ไม่งอกงามมันก็ไม่งอกเงยขึ้นไป ถ้าเราปล่อยจิตปล่อยใจปล่อยไปตามอารมณ์มันก็ไปแสวงหามาสิ่งมาเพิ่มมาเติมกิเลสให้มันพอกพูนขึ้นใส่ในจิตในใจก็เหมือนเติมปุ๋ยเติมเชื้อเติมน้ำเติมอาหารให้มันอันนี้ก็เหมือนกันไอ้ไปที่จิตแส่สายออกไปส่งไปรับอารมณ์ต่างๆก็เป็นการไปหาปุ๋ยมาเพิ่มให้กิเลสความเร่าร้อนความทุกข์กายทุกข์ใจมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆมันไม่หยุดไม่ได้หย่อนการเข้ามาถือศีลการเข้ามาปฏิบัติธรรมการมาสวดมนต์ภาวนาการมา ทำ ในภาคปฏิบัติอย่างนี้จึงเป็นทางที่ถูกจึงเป็นทางที่ควรเป็นงานที่ชอบเป็นการงานอันชอบก็เป็นการปฏิบัติธรรมอันหนึ่งนี่แหละการงานอันชอบในหลัก มรรคมรรคแปดมรรค ทางแห่งความพ้นทุกข์การงานอันชอบถ้าเรารู้อันนี้เราก็ไป ปรับปรุงใส่อีกเออมันชอบมันได้แค่นี้วันพรุ่งนี้จะต้องมากกว่านี้มะรืนนี้ต้องมากกว่านี้หรือว่าขยับเข้าไปอีกมันทำแล้วมันได้ผลอย่างนี้ พรุ่งนี้จะได้ผลอย่างอื่นวันนี้จะได้ผลเท่านั้นเท่านี้ประเมินตัวเองประเมินตัวเองมันก็จะเกิดผลดีขึ้นไป สุดท้ายนี้ก็ขอ หยุด <coughs> เห็นสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงเพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลาย อืม พอ